เอาแล้วเพื่อนสนิทคอนเฟิร์มนนกุลชอบสาวมีอายุ หรืองานนี้จิ้นแอฟจะมีลุ้น เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาหนุ่มหน้าตี๋นนกุลถูกจับตาความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นพี่อย่างสาวแอฟทักษอรอย่างต่อเนื่อง จนแฟนๆอดที่จะลุ้นไม่ได้ ล่าสุดเพื่อนสนิทของหนุ่มนนกุลอย่างนักแสดงสาวมุกวรนิษฐ์ขอเมาเพื่อนแบบชวนกรี๊ดว่านนกุลนั้นชอบสาวมีอายุ อุ๊ปส์ เห็นตามข่าวอยู่เหมือนกัน แอบแซวเขาก็ทำเขินกลบเกลื่อน เท่าที่สังเกตเพื่อนชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่ามานานแล้ว ใครที่ได้นนกุลเป็นแฟนจะต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด เพราะเขาเป็นคนที่ดูแล take care ดีมาก ตอนนี้เขาโสดไม่โสดไม่รู้ ต้องไปถามเขาเอง แต่ถ้าเพื่อนจะรักหรือเปิดตัวใคร เราก็พร้อมจุดพลุยินดี